สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เพราะว่าไขมันที่หน้าอะไร
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ยี่ห้ออื่นให้แค่ยี่สิบเจ็ดเอง
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
แล้วราคาเท่ากันนะถ้าถ้าเว
สิบเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบ หก สามสิบเจ็ด
วานเลยกูน่าดู
สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ
เห็นก็ไม่ใส่รองเท้าเราไม่ใส่ด้วยเหรอ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ
โอ้ยห้าสิบเลยเหรอ
ห้าสิบเอ็ด
เกิน 2 นาที ผมรู้แล้วซิเป็กผมขนาด
สามสิบนาทีสุดท้าย ห้าสิบเอ็ด ห้าสอง
ไอ้เรื่องพี่โน่
ห้าสาม
กินลาว
ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า
กินลาว
ห้าสิบหก
อืมไม่ว่านั้นกูได้แบบนี้
ห้าสิบเจ็ด
กูได้แบบนี้เร็วนะ
ห้าสิบแปด
ต้นดูเรียนนะ
ห้าสิบเก้า
กูรู้แล้ว
หกสิบ
เดี๋ยวนะซิปเป็กกูอยู่ยังไงกูรู้แล้ว
หกสิบเอ็ด หกสิบสอง
อืม
หกสิบสาม หกสิบสี่
กูอย่างที่รู้
หกสิบห้า หมดเวลา หกสิบหก
แค่ปลูกเดียวนะ